อ่ะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามและครับชม คลิปคอนพาลุยบรรยากาศในตอนเช้าๆทุกคนเลย หลังจากตื่นตาเช้ามาเข้ากะ ได้แยกย้ายได้ไปทุกคนเลย ไปหาอยู่หากินหารถเช้า มาเมื่อแรกก็ที่ว่าประมาณพอสมควรเติบเต็มเฮาก็ได้ กลับไปติดตามชมกันทุกคน ว่าไปลัดเช้าเพื่อได้เพื่อแน่นะ ตอนนี้บุคคลก็ผมเดินทาง ฝนก็จะตกอยู่ทุกคนเลย ขอขอขอ ทุกคน รุดใหม่ๆเลยนี่ ตอนนี้ก็สวยก็เลยเลาะมือเสียก่อน เลาะมาที่พักเสียก่อนพี่น้องเลย ยันทีมงานเราท่า สรุปแล้วก็ไม่ได้เพื่อคนก็ได้
ฮอดชั่วโมงนะเห็นได้โมงนะ
บ่
มันแลนไปชั่วโมง
ได้ตัวของนะ
ค่อยแล้วเลยนะ ป้าแต่เขาเบิ่งเบิ่งไฟตานี้นะ
สองตัว พันแสนได้มาละ ยังพันแสนจะมาอยู่เลย ทางทีมงานเราก็มาหมดแหละเลยแต่ในพันใหญ่เพิ่น มาฮอดอยู่ ต้มเพมันนั่นเลย ต้มเพผ่านไปน้องเลย อยู่เข้าเลยชิมมือก่อน ต้มเครื่องในมัน มาทุกคนชิม อะไรกินข้าวเลยชิมก่อน ชิมเครื่องในนะ เครื่องในผ่าน อืม โน่ครับ อืม อืมก็หอกะ ทางในผ่านเป็นโคแล้วเลยพี่น้องเลย
ปิ้ง
มีพบบ่หมูกะ
บ่
มีน้อยๆมัน ยังรุนน้ำในผ่านแสนเพิ่นในผ่านใหญ่ท่านมาหอดอยู่ จะว่าเพิ่นยิงหมูเลยพระเจ้าดอกมีมาตัวนี้ ปกติมาแต่ว่าอันมาแต่นั้นเนาะ อันนี้เพิ่นยังไม่ทันมาอยู่
ใหญ่มัน ฮะ <laughs> โอ้วันนี้คีบมันเขาเต็งนะ
โอ้นอนจำตายแล้วเมื่อคืนของสามโมงสี่โมงแล้วเนาะ ยังได้นอน
มีเมยเขามากเลย
หืม มีเมยนะ
เชี่ยวมึงกินมันขี้มัน
เออ
วึดเลย กินเลยมัน
ขี้มันนะ
เออ แต่ฮอตแต่หิวสิแล้วก็บักกระโดดโอ้ย
จะแหลกูไปเห็นเรื่อง
หาปืนแน่ไม่เชื่อเนาะวันเนาะ
อืม
เป็นคนตึก
มันเป็นก่อคักเนาะ แย่งเติบมาคือตะบิดก็ได้ กินข้าวแล้วป่ะชุนะ ฮะ เออ ทีมงานก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วนะพี่น้องเอ้ย ได้ผ่านไปก็ หานอนเลยเพราะว่าเมื่อคืนนี้พอได้ไปจน คู่จนจะแจ้งเมื่อคืนนี้ก็ได้ นอนพักผ่อนมาละ มามาทุกคน กินข้าวน้ำเดียวบัดนี้ ทาในผ่านแสนเพิ่นนี่มาแต่บัดนี้ บ่ไหวละ ก่อนกินก่อนแล้วบัดนี้ ต้มเครื่องใน เครื่องในผ่าน ต้มเครื่องในมาทุกคน ฮะเอาอย่างข้าวทุกคนทุกคนเลย อ๋อแม่นพอแล้วฮัน
ทางมันสุก
แหมคักละ มันจะไหม้เบิ่งหันว่าจะชุก อือ อ่า พอดีแล้วกับพื้นหักหัน
ไปไหม
ดีแล้ว
ปิงกิน
<laughs> ปิ่นทางโต ด้วยขาดอ่ะ ทางในพันใหญ่ไปกับมาฮอดแล้วพี่น้องเลยไปได้
ครบ
มีครบเลยมานี่ ห้อยไม้ก็บ่เห็น
ไม่ชิ้นเป็นโต
เออ ไม่นอนบ่
หมูโต
หมดตัวเดียว
จักบ่มันอ้อตรงมาย่างกันนะ
เออ
เฮาแง่ประเดงกันเฮาไปเนิ่นๆซอย
อ๋อละยัง
ห้ามลงต้ม
เอาสรุปแล้วก็ได้แต่กระเหาะช่องโตพี่น้องเอ้ยตอนเช้า
หายเสื้อลีลงไปคันข้อรัดแล้วมันไอ
พูละ ตอนแรกพบเดียวไม่สำหรับคลิปอ่าทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามและครับชมคลิปคอนพาลุย กับบรรยากาศในตอนเช้าๆทุกคนเลย เมื่อวานนี้ก็ ว่าจะไปลัดแรงก็ไม่ได้ไปซ้ำ ไปเดี๋ยวนอนพักผ่อนเพราะว่าเมื่อยแห้ง วันนี้ก็ตื่นตาเช้ามาก็ ไปเยี่ยวหากินข้าวทุกคนเลยหาตอนเช้า ก็ไปลุ้นไปทุกคนเลยไปติดตามไปชิมานหรือบ่นะ ทางทีมงานในพันใหญ่เพิ่งก็ไปทุกคนเลยก่อนก็เดินตามไปหลัก ทุกคน นกกินไม้ขนาดเลยนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสียงมันอ่ะ โอ้ ลึกมันลายทุกคนเลย โอ้เสียงปุ๊บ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 ทุกคน โอ้ โอ้เดี๋ยวคนล้มได้ตีเดียวถึงหัว ลอยเขาอย่างเงี้ย แต่เบิ่งมันทุกคนเลย ลึกขนาดเลยนกเป่านะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สี่ห้าร้อย โอ้ เสียงบุบบับบุบบับปั๊บมีอยู่กินยากตีเดียว กบให้ไงทุกคนเลย แต่เงินข้างมึงมันสิ ย่อมนกเป่ามันชูก ไปลุ้น บ่ไหวแล้วนกเป่าชูงเกิน หน่อยคุณนี่มันน้อยเลย ลึกเลยพวก โอ้ บุบบับมึงบับหนึ่ง ตีเดียวผม แต่ก็ย่อมก่อนเลย เพราะมันไกลเกินชูเกิน ไปแล้วทุกคนเลย ทำทำไปบ่ไร ทำทำทำไปบ่ ตอนนี้ก็ช่วยทุกคนเลย ก็สิได้เลาะมาหาที่พักสิก่อนบัดนี้ ยันทีมงานเฮาทาง เพราะมันช่วยแล้วบางคนก็มาได้ เก้าโมงสิบโมงละ
เอานี่ไปจะพันนะ
นี่ก็ได้มาฮอดที่พักแล้วทุกคนเลยทางนายพรานเป็นก็หากมาผู้หนึง จนนั้นทำมาอยู่
ได้สิ
ได้เพิ่นนะ
บ้างสิบ้าง
บางคืนนี้
บ้างขึ้นนี่ ตีกินเหงา
การบ่คืนนี้นะ
สุดเลยนะ อนามัยหน้าบ้าน
เพื่อนท่านมาอยู่
อนามัยบนอยู่
นี่ได้ห้าวแล้วนี่นะ มาห้าวอยู่บ่
โอ้กูว่าเห็นเห็นโคนหนาวมันกูเบิ่งฮะ
เนื้อเอากับคนแต่ละคน
อืม กูเบิ่งเบิ่ง ไว้ไว้อึดเดียวฉะนั้น
ทางนายพรานไปก็มาผู้หนึงแล้วก็ถ้าลุ้นนี่พี่น้องยังอีสี่คนทีมงานเราก็ได้ แต่ว่าผลก็ยังคือว่าจะตกนั่นแหละเบิ่งทำท่า มืดๆมาละ
มือนำเขาบ่มือนำเขาบ่ยิ่งนะดีกว่า
นี่ ทางทีมงานก็มาสองคนแล้วพี่น้องนายพรานก็ได้
ปีนไปปีนมาอยู่หั่น
มีแต่ผู้พ้อหมูมาก็ได้แต่ไปท่านได้ยิงอยู่
ไปสาวล่ำ
มีท่านฮอด ท่านฮอดยามอยู่เนาะ
ล่ำหาผู้ชาวเลยเดี๋ยวนี้
เพิ่นยังกินลาบกระหอกก่อนเพิ่นจะเพิ่นจะให้ได้ว่ะ
เป็นได้ก็เหาะตัวหนึง ผ่านควันเพิ่น
โอ้เรียกว่าให้วันหรือว่าพอลอยมันรู้จักทาง
แม่แล้ว
เฮ็ดเลิกเฮ็ดลาบบ่อย
มันเติมเหมือนมาเป็นหมูเช้าเนาะ
เออ
มันยางมันเนาะ
เขาสิได้เฮ็ดลาบกระเหาะนี่กินที่ก่อนทุกคนเลย
ยังไปพบมึงบัดนี้ หลังจากพบมึงปีนกับกูหากูบัดนี้
ยังได้ผ่านแสนกันได้ผ่านเราเพิ่นมาโอ้ผ่านแสนก็มาฮอดละ
ถ้าแม่นเอาชาววินี่
มาอีกแล้ว
นี่หมูตาเนิน
มาอีกแล้วตามุงฟ้าตอนน้ำหมูตะกี้นะ
มาครบพี่น้องในผ่านยังคนนึงอีอยู่
เห็นฟ้าได้ยิ่งมือเช้าเลยเนาะมันพกแต่งหน้าพกดูตัวพันพันลงนั่นเลยมันลงในห้อยเก้ามันลำห้อยเก้าขึ้นมาเบิ่งนะ
นี่ลุ่มนี่นะหมูนะ
บ่ห้ามเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้ยังตื่นกู
เต็มนี้ มักแดงกัน
ห้ามกินนี่ก็ตอนมาเลยกัน
โอนอีกสักน้อยก็ได้มากอยู่แล้ว
บ่แดงตื่นแดงอีกเช้านี่นะ
โอนอีกสองวิ
ตื่นไปตื่นมาอยู่นำบ่เริ่มหมูไม่ต้องวันมันมันมัน
เออมักน้อยมาเอาพวกมือเยอะ
เหาะก็มาเฮ็ดลาบเลยน้อย
กูว้าวแล้วนี่
ลาบก้อยบ่เลยว่าลาบมานี่
รับเสนอมันเสนำมันแล้วพอได้จำที
นี่ลาบตอน ไปวันนี้เฮาไปเอาแตงบ่ ไปเอาแตงมากินกับลาบกับเหาะก่อนพี่น้องเอ้ย ทางในพานเราก็ยังมีทัดมาฮอดอยู่ ยิ่งหมูแล้วบ่เอ้ย
แดงสิบ่ได้ครับอันนี้เรียกว่าพา
เอาแตงกินกับลาบไปหน่อย
มีดนะครับมีถือมา เอายังซื้อยำแดงนี่มีด
ขายบ่เขาไอ้โถนะ
เออเฮาเลยก็ฮ้อน
เอาหน่อยไอ้โถนะบ่
อืม
น่ะวนแตงกัน
นี่มันตามเราพอดี
หืม
พอดีมัน
เอาผู้ดอน ไม้ขนนี่ก็เลยแตงกัน เอาพอได้กินได้ โอ้น่ะ เป็นบักลายเลย ลายบ่
โน่เลย
ไป ยังมีอยู่เครื่องหอมเฮาก็เนาะ ใส่ข้าวโคเข้าไปบัดนี้โอ้หอมละ
ยอดอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
อ๋อ หลับก็ฮ้อเอ้ย กินชีมือในผ่านใหญ่เพิ่น พอหมูเช้านี่ชิดทดมาแตะไกลผู้ฟังอีกเสก <laughs> คักขนาดเลย อ่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยของอยู่ของกิน ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นน้ำสดพี่น้องเอ้ย กระดูกมัน
ตักเลยเด้อเด้อ
ต้มเป็นน้ำสดเลย
ตักน้ำซุปเลยเลย
ผงเลยบ่
ปรุงรสปรุงรสตักรส
เอาโมนมาเชื่อไอ้เช่นี่ ปกไว้พี่น้อง โอ้
เออเป็นสิตัวนี้
เอาแดงมึงไทยตักแซ่บนะ
แซ่บกูจะเลาะแตงกูเด่น สิหลอกแตงก่อน
จำนันตายอย่างหมูเนาะเท่าเนาะ โน่อย่างนั้นเนาะ
ว้าวเลยครับ
โอ้เพิ่นมาตอนเลิกเหรอ
หมดตาม นี่มันลมผมเดี๋ยวมา
เมน
ไม่หาจึง
โยเนาะมันเข้าไปแล้วก็หาธงเพชรแล้วก็ออกมาหาธง
เรียบร้อยพี่น้อง
มาสู่รถ
มาทุกคนมานี่
ออกมาเลย ทาไปแล้วทาคำกินนะ
ของอยู่ของกินเท่ากับ
แบ่งมันเลยดิ
ตักแล้วเรียบร้อยแล้วได้นี่ หลับก็เหาะมานี่ แต่ว่าในผ่านก็ยังอีกผู้นึงยังไม่ทันมาฮอดอยู่แต่ก็กินก้อนละมาน้ำลังกินน้ำลังทุกคนเลย
เท่าเด้อ
ในผ่านลมไปเอาก้อนหมูได้พี่ได้
รับเหาะ ลงเหนื่อยอ่ะ
โอ้
เดิมก็เยอะดอกนั่นนะ
รับเหาะรับเหาะมา
มี มีกระบังนี่พี่น้องเอ้ยผู้
บังบังไปแล้วบาด
บังชมแล้วนี่
บังวิตบังวิตามิน
โหนะ
เออแบ่งให้มันใช้ตัวนั้นนะ
อ๋อ
บัง
ตัวนี้
เห็ด
หะไหม
คอดนะ
เขิง
บังหะไหมดีเข้า
คอดนั้นตรงนั้นมันนะ
ชิ้น
หนาครับเนี่ยเอาตัวปลายเป็น
ชิ้นแดงแป๊บๆพี่น้องเอ้ย
โทษอย่ามาเนาะ
ชมเลยนี่ ชม
เขาเย็นอยู่พ่อเนาะเออ
โทษท่าน
เห็ดชมใช่ไหมกระบังนะทุกคนชมผ่าน
เผื่อเคยเห็น
เรามันอ้อนะ
มาทุกคนมานี่ ของอยู่ของกินพร้อมแล้วเรียบร้อย
บ้ามันยังเบาอย่างนั้น
ได้ละ
พันหมดถึงนะนี่
หลับก็เหาะทุกคนเอ้ย
ดักเออเอาดักเออเอา เงินในนี้นะ
อืม
นำมา
หลับมาเลย
บ่งคือมันก็อ่านอยู่
เอาล้างไว้ข้างเลยนะ
ชมแดงแป๊บ
ว่าไอ้เนี่ยผู้หญิงนะ อยู่บ้านนะ ก็มันเป็นแต่หนังอย่างนี้นะ
โอ้ยอยู่บนไอ้
เป็นตัวอยู่บ่อนโลจะเพลือไปเพลือ
โอ้ย
ทีมงานแกเชอร์ แกเชอร์มึก
มันฮ้อนมันฮ้อน
โอ้ผ่าน เดี๋ยวเชื่อเป็นคนนี้เลยมัน
แกเชื่อมันทุกคน
บ่มันมีล้อมา
ไม่เหลือ
เราก็เห็นอ้าต้องเอานั้นเอง
เนาะ
เฮ้ย คนมันจะจ้อยคือค่อยใหญ่เนาะ
มาเลย
ทางนายพรานเราก็มาครบแล้วมันนี่ เห็นได้พบอยู่ว่านายพรานหมูนะ
เห็นจะห้อยไหม
เห็นแต่ห้อย
อืม
น้ำห้อยลายฉันก็ไข่แล้ว
เห็นจะห้อยไหม
นำตัวห้อยหมูไม่ได้
ตู้ไม่เห็น
ย่าแล้ว
จามตู้ด้วยเชิมด้วย
ย่าแล้วกูจะเว้าไปนั่นมันเห็นมันก็ย่าบัดเขาเราลึกก็ได้
นี่ นายพรานควันเป็นพี่พอพี่น้องเอ้ยพอกระโตมันไม้ช้ำคานี่จนเส้นขากระเมอะ ยันพี่ท่านได้ยิงมันราคาชันทนทนไม้เพิ่นโน้นโน้น
เท่าเดี๋ยวนี้เลยหุ่น
เป็นเลยไม่ได้ยิง
เห็นอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เป็นยังหึนอยู่พอเป็นหิวข้าวก่อน
ไปอยู่เลยนะ
ไปไม่เท้า
มันล้มแล้วแล้วมันยังลุกมาอยู่ไป
เอา คลิปนี้ก็มีมีเพื่อลายพี่น้องเอ้ยก็ยังมีทัดมานอยู่บ่ก่อนก็ได้
ไป
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ขอขอบคุณขอบใจหลายที่เข้ามาติดตามและก็รับชม
ยังละมาน
ไม่เป็นไร
พบพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องตอนแรกพุ่น